มี งบแบงก์ออกมาหลายตัวนะครับ สี่ห้า ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มี analyst meeting เลย นะครับในวันนั้นเนี่ยก็มีมีสี่อันนะครับรวม K-Bank ด้วยนะครับมี ที ที บี เอส ซี บี นะครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็คือตัวเกียรตินาคินภัทรนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทีละประเด็นละกันนะคืองบบวกกับ meeting เลยเดี๋ยวผมสรุปรวมๆเป็น
อ่า
sector มาวันนี้นะครับ
ดีครับ
อ่ารวมๆแล้วเนี่ยงบสัญญาณไม่ค่อยดีเรื่อง asset quality นะครับอ่า meeting ก็เช่นกัน management ทุกที่นะก็ให้ภาพครึ่งปีหลังที่ดูแล้วค่อนข้างกังวลแล้วก็ท้าทาย มากขึ้นนะครับกว่าครึ่งปีแรกที่ที่ผ่านมานะฮะ sector view เรายังเป็น negative อยู่เหมือนเดิมนะครับรอบนี้มี เขย่า top pick ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะฮะ เอาประเด็นแรกก่อนนะครับตัวงบการเงินไตรมาสสองที่ออกมานะครับตัว bottom line เนี่ยกำไรของทั้งกลุ่มเจ็ดตัวที่เรา cover อยู่เนี่ย มีอยู่รวมกันได้ สี่หมื่นเก้าพัน ล้าน นะครับตัวเลขนี้ flat Q on Q นะครับแล้วก็บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q year on year นะฮะตัวเลขกำไรเนี่ยดีกว่าเราคาดไปเล็กน้อยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะหลักๆแล้วเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มาจากพวกกำไรจากเงินลงทุน นะครับที่มันมีการ mark to market ระหว่างไตรมาสนะครับเข้าใจว่าจะเป็นพวกตราสารทุนเป็นหลักนะแล้วก็มาจากตราสารทุนที่เป็นเงินลงทุนในต่างประเทศนะครับ
อืม
ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ถ้าเทียบกันกับตลาดเนี่ยถือว่า in line กับที่ตลาดทำนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าไปดูในไส้ในเนี่ย credit cost หรือว่าการตั้งสำรองเนี่ยสูงกว่าที่เราคาดไปประมาณ สิบแปด basis point นะครับหลักๆแล้วเนี่ยการตั้งสำรองในไตรมาสนี้ที่ที่สูงกว่าคาดเนี่ยมีสองส่วน หนึ่งก็คือเป็นการตั้งสำรองพิเศษ นะครับเพื่อรองรับความเสี่ยงของลูกค้ารายหนึ่ง นะครับที่มีมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับในเรื่องการชำระหนี้เรื่องสภาพคล่องนะครับของลูกค้ารายหนึ่งใน sector โรงไฟฟ้านะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการตั้งสำรองพิเศษเหมือนกันสำหรับ management แต่ละที่สำหรับอนาคตทางเศรษฐกิจนะที่เขามองว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันอาจจะไม่สม่ำเสมอหรือมีความไม่แน่นอนมากขึ้น นะครับก็ทำให้แบงก์หลายๆแบงก์เนี่ยเลือกที่จะตั้งสำรองสูงไว้ก่อนแล้วก็สูงกว่าที่เราคาดไว้นะครับ ในรายตัวเนี่ยทั้ง บี บี แอล นะครับ เบ เกียรตินาคินแล้วก็ Tisco นะครับเห็นสัญญาณของ เอ็น พี แอล ที่ที่ที่เร่งตัวขึ้น นะครับอ่าแล้วก็เร่งตัวขึ้นมากกว่าคาด นะครับ ส่วน ที ที บี กับ เค ที บี ยังคงเห็น เอ็น พี แอล ขึ้นนิดนึงแหละแต่ว่าใกล้เคียงกับที่คาดนะครับก็จะดูดีกว่ากลุ่มนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นทิศทางเดียวกันนะก็คือสินทรัพย์คุณภาพสินทรัพย์ค่อยๆอ่อนลงเหมือนกันนะครับ อ่า management ของ ที ที บี เนี่ยอธิบายเรื่องเรื่องความน่ากังวลในครึ่งปีหลังเนี่ยพอสมควรเหมือนกันแม้ว่างบเขาไม่ได้ออกมาแย่เท่าไหร่นะครับแต่เราคิดว่าครึ่งปีหลังก็ค่อนข้างท้าทายเช่นกันนะครับ ประเด็นที่สองที่เราเห็นจากงบรอบนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เอ็น พี แอล เนี่ยมันเริ่มกระจายตัวมากขึ้นไม่ได้กระจุกอยู่แค่
อืม
เอส เอ็ม อี หรือว่าพวกสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อไม่มีหลักประกันอีกแล้วนะครับแต่มานี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่า เอ็น พี แอล เริ่มก่อตัวเพิ่มเติม นะครับก็คือสินเชื่อบ้าน นะแล้วก็สินเชื่อ corporate บางกลุ่มนะครับที่เริ่มเห็นว่าเออมีทั้ง specific case ที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เคสที่เกิดจาก พวก structural change ต่างๆในภาพใหญ่ของเศรษฐกิจประเทศก็เริ่มเห็นกระทบเข้ามาในบางอุตสาหกรรมเช่นอุตสาหกรรม manufacturing การผลิตเป็นต้น นะครับประเด็นนี้ก็ทำให้เราเองมี concern กับภาพครึ่งปีหลังมากขึ้นนะว่าทั้ง เอส เอ็ม อี ที่ไม่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ retail loan ก็ดูไปไม่ค่อยได้นะครับ corporate เองก็เริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างที่เริ่มมีคน default มากขึ้นหรือมีโอกาสจะ default มากขึ้นนะครับในครึ่งปีหลัง เรื่อง credit cost เราคิดว่าน่าจะยังอยู่ในระดับที่สูงนะครับเมื่อเทียบกันกับตอนครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะครับ ประเด็นที่สามนะฮะก็คือเรื่องรายได้ นะครับในภาวะที่ cost มัน credit cost ขึ้นแบบนี้เราคิดว่าแบงก์เองก็ยังเผชิญความยากลำบากนะในการหารายได้เพิ่ม นะครับเพราะหนึ่งเลย
อืม
loan growth เนี่ยหลายๆที่มองว่าครึ่งปีหลังก็ยังคงค่อนข้าง challenge นะครับบางที่ปรับเป้า
อืม
loan growth ลงนะอย่าง เค เค พี เป็นต้นจากบวกสามเป็นลบสามเลยนะครับก็คือเอาลบเข้าไปคูณเลยนะครับ
โอ้โฮ
แต่บางที่ก็มองว่าครึ่งปีหลังก็อาจจะโตไม่ได้ดีเพราะว่า เอส เอ็ม อี ไม่กล้าปล่อย นะครับ Retail Loan แต่เดิมบ้านพอปล่อยได้ตอนนี้บ้านก็สัญญาณไม่ค่อยดี นะครับแล้วยอดขายบ้านก็ก็ก็น้อยลงด้วยนะครับยอดโอนพวกนี้นะครับในขณะที่กลุ่มอย่าง
อืม
Corporate เองก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะเพราะว่ามี Management ก็ กล่าวถึง concern ในเรื่องว่าบาง Corporate เนี่ยที่เติบโตเร็วเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ได้ประโยชน์จากตลาด bond market ที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วออกบอนด์ง่ายเนี่ยช่วงปีนี้เป็นต้นไปอาจจะ challenging กว่าเดิมเนาะในการหมุนเวียนสภาพคล่องตรงนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่อง นิม หรือ margin ที่คงไม่ expand แล้วในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับแม้ว่า cost of fund จะเริ่มนิ่งแล้วนะครับแต่ว่า
ก็คือพีกแล้ว อืม
loan yield หรือว่าผลตอบแทนสินเชื่อเองก็ยังปรับเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่าการที่จะไปบุกตลาดที่ดอกเบี้ยดีๆเนี่ยก็มาพร้อมความเสี่ยงที่ยังประเมินค่าได้ค่อนข้างยากในช่วงนี้งั้นแต่ละแบงก์ก็จะเน้นปล่อยแต่ลูกค้าที่เครดิตดีเนาะการแข่งขันกลุ่มนี้ก็จะสูงดอกเบี้ยก็จะต่ำนะครับกับส่วนสุดท้ายก็คือรายได้ที่ไม่ใช่ค่าไม่ใช่ดอกเบี้ยรายได้ค่าธรรมเนียมเองก็ดูแล้วการเติบโตไม่ได้มากนัก
ครับ
นะครับเพราะว่ากิจกรรมการปล่อยสินเชื่อพอลดลงเนี่ยค่าธรรมเนียมบางส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยตรงนี้คิดเป็นประมาณสักหนึ่งในสี่นะของค่าธรรมเนียมทั้งหมดที่แบงก์ได้ มันก็จะอ่อนตัวลงตามด้วยนะครับในขณะที่ค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับพวกธุรกิจตลาดทุน นะครับ Wealth Broker แบบเรานะครับหรือว่า เอ เอ็ม ก็ยังไม่ได้เห็นการเติบโตที่ดีนักนะครับ กับส่วนสุดท้ายนะครับแต่ละแบงก์ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับ exposure หรือสินเชื่อที่เขามีให้กับกลุ่ม ลูกค้ากลุ่มหนึ่งในธุรกิจ โรงไฟฟ้านะครับว่ามากน้อยเพียงใดนะครับก็ดูเหมือนว่า เอส ซี บี จะมีเยอะสุด นะครับก็แจ้งตัวเลขไว้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยตั้งสำรองไปแล้ว ในไตรมาสสองนี้เลยนะครับประมาณแปดร้อยล้าน นะฮะซึ่ง management เชื่อว่าแปดร้อยเนี่ย over หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเขาคิดว่ามันเพียงพอนะครับเพราะว่าใน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยมันเป็นแบบไม่มีหลักประกันเนี่ยแค่ห้าร้อยเองนะครับที่เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านเนี่ยมีหลักประกันเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็น project loan ที่ secure ด้วยสัญญาซื้อขายไฟ นะครับเขาก็เลยมองว่าตรงกลุ่มนี้ไม่ได้ require ตัวการตั้งสำรองมากนักนะครับก็คิดว่า management ก็มองว่าไตรมาสสองที่ตั้งไปจบแล้วนะครับ ในขณะที่แบงก์อื่นๆก็พอมี exposure บ้างนะครับอย่าง ที ที บี มีอยู่สี่ร้อยห้าสิบล้านแต่เขายังไม่ตั้งนะบอกว่าปัจจุบันยังชำระเป็นปกติอยู่นะครับแล้วก็มีทั้ง Secure แล้วก็ Unsecure ที่ปล่อยไปนะครับในขณะที่ Bay มีอยู่ประมาณ พัน ถึง สองพัน ล้าน นะครับแล้วก็แบงก์ที่ไม่มีคือ บี บี แอล เค เค พี แล้วก็ Tisco นะครับก็โดยโดยรวมแล้วผมคิดว่า risk จากกลุ่มนี้คงไม่ได้เยอะมากนะเพราะเท่าที่ฟังดูแต่ละแบงก์เนี่ย ส่วนใหญ่โปรเจกต์ที่ปล่อยเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับโรงไฟฟ้ามีสัญญาซื้อขายไฟชัดเจนพวกนี้มี cash flow เข้ามาอยู่ นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการตั้งสำรองเข้ามากระทบระบบมากนักนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ย sector bank ยังเป็น negative view อยู่นะครับบนเรื่อง asset quality risk ที่เรามองว่าสูงขึ้นนะครับแล้วก็ room ในการเพิ่มรายได้ค่อนข้างต่ำนะฮะรอบนี้มีเลือก top pick ใหม่นะครับแต่เดิมเนี่ย ที ที บี กับ เค เค พี เราดึงออก นะครับแล้วก็เลือกใหม่เป็น
อืม
เค ที บี ตัวเดียว นะครับหลักๆเรามองว่า earning เนี่ยโตดีในปีนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ asset quality ก็ยังค่อนข้าง resilient นะฮะแล้วก็ valuation เองตอนนี้ถูกสุดในกลุ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า book เทียบกับ อาร์ โอ อี ที่ขึ้นไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าสูงกว่าแบงก์ใหญ่หลายๆตัวนะครับก็มองว่ายังมี room ให้ เค ที บี ใน re-rate ได้อีกนะครับก็สำหรับแบงก์ sector ภาพใหญ่ก็ประมาณนี้ครับพี่บอม
ครับไอซ์พี่ถามนิดนึงคือเอ่ออย่างที่ทุกคนพอทราบนะครับเอ่อในช่วงสองวันที่ผ่านมาก็มีคน concern ถึงเรื่องโรงไฟฟ้าบริษัทหนึ่งที่เอ่อจะส่งผลลามไปจนถึงเอ่อกลุ่มแบงก์หรือเปล่านะครับล่าสุดก็อธิบายเห็นภาพแล้วว่ามันก็มีนะแต่บางแบงก์ก็ไม่ได้เป็นแบงก์ที่อยู่ในประเทศไทยเนาะเป็นหมายถึงว่าแบงก์ต่างประเทศที่มีการกู้ยืมเงินก็อันนี้เราอธิบายไปแล้วนะครับส่วนแบงก์ไทยไอซ์พูดชัดเจนว่ามี
อืม อ่า ครับ
room วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยตั้งไปแล้วประมาณแปดร้อยคนก็ถามว่าเฮ้ยมี หนึ่งหมื่นสองพัน ตั้งไปแปดร้อยเนี่ยแล้วส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยทำยังไงนะครับผู้บริหารก็ mention นะสักประมาณว่ามันก็จะมีเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันถูกไหมครับไอซ์
ครับมีหลักประกันแล้วก็มีพวกสัญญาที่เป็นพวก
อ่าเป็นหลักทรัพย์ อืม
project loan พวกเนี้ยพี่บอมซึ่งมันก็จะค้ำด้วยสัญญาซื้อขายไฟอยู่
อืม ครับ โอเค ส่วนแบงก์อื่นๆก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ก็มีอยู่ประมาณหลักร้อย ซึ่งเมื่อเทียบกับแบบสมมติว่าสมมติตั้งแบบยังไม่ได้ตั้งบางส่วน ซึ่งบอกว่ามี สี่ร้อยห้าสิบ มีพันหนึ่ง แต่ถ้าตั้งไปก็คือความหมายคือมันก็ไม่ดี คือความหมายคือมันก็ถามว่ามันเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะนะ นะ แต่ถามว่า
อ่า
เอ่อ มันต้องทำยังไงต่อ ก็ต้องไปนั่งดูว่าสิงหากันยานี้เนี่ย เอ่อ การโอเวอร์หุ้นกู้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งสุดท้ายที่ผ่านมาก็จะเห็นมีประชาชาติลงข่าวเรื่องนี้นะ ลองไปติดตามมันเองนะว่าสุดท้ายแล้วจะจะโลโอเวอร์ได้หรือโลโอเวอร์ไม่ได้ แล้วถ้าโลโอเวอร์ไม่ได้ทำยังไงนะครับ
ครับ
ก็อันเนี้ยเป็นผลของ คิว สาม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีใน คิว สาม นะ แต่ว่าวันนี้อธิบายให้เห็นภาพก่อนว่าคำถามนี้นักวิเคราะห์ถามให้ทางนักลงทุนแล้วว่าแต่ละแบงค์เนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วบางแบงค์ตั้งยังบางแบงค์ยังไม่ตั้ง อันนี้ clear cut ประเด็นนี้ก่อนนะนะครับ กลับมาที่ภาพใหญ่ในฝั่งกลุ่มธนาคารครับไอซ์ก็คือผมสรุปแบบนี้เข้าใจ เดี๋ยวให้ไอซ์สรุป อ่ะเดี๋ยวผมสรุปก่อน แล้วเดี๋ยวให้ไอซ์ตบผมนิดนึงก็คือ หนึ่ง ก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นภาพที่คล้ายๆกับสิ่งที่เราส่งสัญญาณไปก่อนหน้านะครับ นั่นก็คือ เอ่อ sector ของการปล่อยเงินของบ้านเรา สอง sector หลักอย่างแบงก์กับ Finance นะครับ ดู คิว สอง แล้วเหนื่อย ซึ่งก็ออกมาก็เหนื่อยจริงๆนะครับ หลังจากที่อ่ะ
อืม
อันนี้คือภาพรวมก่อนนะ ส่วนเรื่องที่สอง ถามว่าไส้ในก็ต้องบอกว่าเดิมเหนื่อยแค่ sector ของอสังหา ตอนนี้มาเหนื่อยรถยนต์นะครับ เอ่อ แล้วก็เหนื่อย corporate อ่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ บัตรเครดิตเหนื่อยด้วยหรือเปล่านะ ก็คือถ้า ถ้าพูดอย่างนี้นะ เหนื่อยหมดอะ
เหนื่อยหมดใช่
นะไม่มี ไม่มี ดู ดูยังไม่มีอันไหนที่ยังจะไว้วางใจได้นะครับ คำถามถัดมาเลยครับ ไอซ์ คือ ไอซ์ คิดยังไง สมมุติเราไม่นับ K-Bank คิว สอง อยู่ สี่หมื่นเก้าหมื่น คิว สาม เนี่ย ไอซ์ คิดยังไง หนึ่ง ไอซ์ บอกไปแล้วว่า loan growth โตยาก สอง นิม ไม่น่าสูงไปกว่านี้ แต่ สาม เอ็น พี แอล เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะออกในทางไหน ไอซ์ blended ประเด็นนี้ให้ ให้นักลงทุนนิดนึงว่า ไอ้ สี่หมื่นเก้าหมื่น เนี่ย คิว สาม มันจะเป็นยังไง
โอเคก็จริงๆผมคิดว่าในในตัวเลข สี่หมื่นเก้าหมื่น เนี่ยไป คิว สาม เนี่ย อาจจะทรงๆนะเพราะว่าถ้าวัดกันโดย Corporation แล้วเนี่ย จริงๆในไตรมาสสามเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสสอง นะครับเนื่องด้วยจำนวนวันหยุดที่น้อยลงเนาะไม่ได้มีช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะครับแล้วก็เป็นที่รู้กันดีว่าพอช่วงสงกรานต์ผ่านไปมีเปิดเทอมพวกนี้
อืม อืม
การทวงถามหนี้เนี่ยในกลุ่มลูกค้ารายย่อยเนี่ย บางบางกลุ่มจะทำได้ค่อนข้างยากไตรมาสสามจะไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามากระทบ
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตาม
อืม
พวกกำไรที่เป็นตัวช่วยในไตรมาสสองอย่างกำไรเงินลงทุน นะครับผมคิดว่าพอมาไตรมาสสามอาจจะคาดหวังได้น้อยลงนะถ้าดูจากจากหุ้นโลกนะปัจจุบันนะเราก็ไม่รู้ว่าอีกเดือนกว่าจะเป็นยังไงนะนะครับ
อืม
เราเชื่อว่ากำไรอย่างเงินลงทุนอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็นตัวช่วยเยอะมาก
โอเค ไอซ์แล้วไอซ์แนะนำยังไงอ่ะมาที่
นะครับ
Stock Pick เหตุผลของการปรับตัว
ครับดังนั้นเนี่ย คิว สาม อาจจะทรงๆจาก คิว สอง นะครับส่วน Stock Pick เนี่ยก็เลือกแค่ตัวเดียวนะจริงๆทั้งกลุ่มเนี่ยเป็น Negative ก็คือไม่ต้องมีเยอะก็ได้สำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์ณตอนนี้ นะครับแต่ถ้าอยากจะมีเนี่ยผมคิดว่า เค ที บี เป็นตัวที่น่าจะยืน
ผม
ระยะได้ดีนะครับเพราะว่าทั้งปันผลโอเค นะครับ valuation ถูกแล้ว นะครับแล้วก็เป็นตัวเป็นแค่สองตัวในปีนี้นะที่น่าจะเห็น earning growth นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย เค ที บี มีตั้งสำรองพิเศษไปแล้วสำหรับเคส ไอ ที ดี นะครับแต่ว่าปีนี้ไม่ได้มีนะก็จะเห็นกำไรเติบโตค่อนข้างดีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไปดู angle เรื่อง valuation เนี่ยเขาถูกสุดในกลุ่มแล้วก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เท่า book นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันกับ อาร์ โอ อี ที่อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ามันยังมี room ให้ improve ได้อีกพอสมควรเพราะว่าอย่างแบงค์ที่เราเพิ่งถอดไปอย่าง ที ที บี เนี่ย อาร์ โอ อี ก็ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเหมือนกันนะแต่ว่า price to book เนี่ยขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ด แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีแกลบอยู่ตรงเนี้ยพอสมควรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ทาง เค ที บี น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าเขาเองเนี่ยมีสินเชื่อที่ลิงก์กับโปรเจกต์ภาครัฐเนี่ยพอสมควรนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะของสินเชื่อรวมทั้งหมดนะครับก็
อืม
ผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการปรับกลยุทธ์ให้เขาได้ถ้าตลาดไม่ค่อยดีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแบบนี้ไปเน้นปล่อยกลุ่มลูกค้าภาครัฐทั้ง government เองหรือว่าฐานลูกค้าที่เป็นข้าราชการตรงนี้ก็จะช่วยสร้าง income เข้ามาแล้วก็ลดความเสี่ยงในให้กับพอร์ตรวมได้นะก็ผมเชื่อว่าอันนี้เขามี tools ที่ค่อนข้าง unique แหละเมื่อเทียบกับตัว sector นะครับสำหรับแบงก์อื่นๆนะฮะ
อืม โอเค ชัดเจนมากครับ ไอซ์ แล้วพี่ถามอีกประโยคนึง พี่ถามนิดนึง ไอซ์ ลิงก์แบงค์เนี่ย บาง segment เนี่ย
อืม
ไปที่ไฟแนนซ์ให้กับนักลงทุนนิดนึง ว่าภาพมันจะเหมือนกันไหมว่าลงมาเยอะ บางคนจะไปเล่น bet ไอซ์บอกว่าอย่าพึ่ง ปรากฏงบออกปุ๊บ โอ้โห เททุกตัวเนี่ย แบงก์อาทิตย์เนี้ยอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
นะ
เท สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไอซ์คิดยังไงว่า เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าเนี่ย ไฟแนนซ์มาละ
ครับก็ของ Finance ก็นัดหมายกันน่าจะรายงานงบช่วงประมาณสัก week แรกถึง week ที่สองเดือนหน้านะครับ
อ่า ถูกต้อง
คิดว่าโดยสัญญาณถ้าดูจาก ผมในในแบงก์เนี่ยก็จะมีทำธุรกิจที่มัน segment ใกล้ๆกันเนาะกับ non bank บ้างนะแบบสมหวังทิสโก้
อ่ารถยนต์
นะครับ Card X Auto X ของ
อ่า การ์ด
เอส ซี บี อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องบอกว่าอาการของของ
อืม
เอ็น พี แอล ในกลุ่มนี้ก็ไม่ค่อยดีนักเหมือนกันนะครับ Tisco ใน เอ็น พี แอล ที่ขึ้นเป็นหลักก็มาจากกลุ่มนี้แหละ Auto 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 Cash นี่แหละ นะครับ
อืม
ตัวกลุ่มที่เป็น Card X ไตรมาสสองเนี่ยพวก Unsecured Loan เนี่ยเขาบอกว่า Credit Cost ก็เพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่ามันก็คงสะท้อนภาพ outlook การจัดเก็บเงินที่ไม่ค่อยดีนักแหละ สำหรับกลุ่ม Finance ทั้งทั้งกลุ่มเลยนะครับเพราะที่เรา preview ไปบ้าง สองสาม ตัวเนี่ยก็เห็นภาพแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็คาดหวังมากไม่ได้กับงบ คิว สอง ของกลุ่ม Finance เช่นกันว่าจะออกมาดีหรือโตได้แรงขนาดนั้นนะครับ
โอเค ได้เลยครับ ไอซ์ วันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับ